สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตำรวจโทหญิงแพทย์หญิงพิพัฒนาสายโลหิตนะคะ สังกัดกลุ่มงานออร์โธปิดิกโรงพยาบาลตำรวจค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกระดูกเด็กค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักในเรื่องของภาวะขาโก่งในเด็กกัน คำถามที่พบบ่อยในภาวะขาโก่งในเด็กนะคะว่าขาโก่งเนี่ยในเด็กเนี่ยเป็นยังไงนะคะมีกี่แบบมีสาเหตุจากอะไรบ้างปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะขาโก่งในเด็กเนี่ยมีอะไรได้บ้างมีข้อสังเกตอะไรได้บ้างที่ทำให้เกิดภาวะขาโก่งในเด็กสามารถรักษาได้ยังไงมีความเชื่อผิดๆอะไรที่เกี่ยวกับขาโก่ง โดยภาวะขาโก่งในเด็กเป็นภาวะที่พบบ่อยนะคะในเด็กคุณพ่อคุณแม่จะสังเกตได้ประมาณอายุหนึ่งปีนะคะเนื่องจากเด็กเนี่ยเริ่มเดินแล้วจะรู้สึกว่าเด็กเนี่ยมีภาวะขาโก่งไหมนะคะซึ่งภาวะขาโก่งเนี่ยแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆก็คือแบ่งเป็นภาวะขาโก่งแบบตามธรรมชาติหรือขาโก่งปกติสองก็คือเป็นขาโก่งแบบเป็นโรคนะคะหรือเป็นขาโก่งแบบผิดปกติจะพบได้อายุเนี่ยไม่เกินสองปีมีความโค้งขาเนี่ยเท่าๆกันนะคะไม่โก่งมากเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยความโก่งของขาจะลดลงส่วนภาวะของขาโก่งที่เกิดจากความเป็นโรคหรือขาโก่งที่ผิดปกติเนี่ยคือสามารถเป็นได้หนึ่งข้างก็ได้สองข้างก็ได้นะคะมีความโก่งเนี่ยจะมากขึ้นเมื่ออายุที่มากขึ้นนะคะบางรายเนี่ยเวลาวิ่งลงน้ำหนักเนี่ยอาจจะเจ็บร่วมด้วย สาเหตุเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าอย่างอันแรกเนี่ยเป็นภาวะขาโก่งแบบธรรมชาติอันที่สองนะคะเกิดจากความผิดปกติของเนื้อเยื่อบริเวณหัวเข่านะคะสามอาจจะเกิดจากการพวกขาดวิตามินดีสี่อาจจะเกิดเนื้องอกบริเวณของกระดูกขาห้าอาจจะเกิดจากความผิดปกติของทางพันธุกรรมได้ ปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างนะคะที่ทำให้เกิดขาโก่งอาจจะหนึ่งพันธุกรรมถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยขาโก่งตั้งแต่เล็กลูกอาจจะเกิดขาโก่งได้สองภาวะเด็กที่น้ำหนักตัวเยอะอ้วนมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทของนั้นเด็กในวัยเดียวกันนะคะพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดขาโก่งได้สามคือเด็กที่เดินเร็วกว่าหนึ่งปีพวกนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะขาโก่งได้เช่นกันค่ะ เราจะมีข้อสังเกตอะไรบ้างนะคะว่าเอ๊ะลูกเราขาโก่งหรือยังหนึ่งก็คืออายุอายุเนี่ยถ้าไม่เกินสองปีขาสามารถโก่งได้อยู่ถ้ามากกว่าสองปีแล้วยังโก่งอยู่แนะนำมาพบแพทย์นะคะขาโก่งดูยังไงนะคะก็คือจับตัวเด็กยืนตรงนะคะแล้วก็ให้เขาชิดมันจะมีแนวแกนลากนะคะคือจากสะโพกหัวเข่าข้อเท้านะคะถ้าหัวเข่าเนี่ยมันแบะออกนะคะจากแนวกลางอันนี้เรียกว่าขาโก่งแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันแนวแนวเดียวกันตรงกันก็เป็นขาตรงพอสามขวบเนี่ยเด็กก็จะเริ่มขาชิดกันหัวเข่าจะชิดเข้าด้านในอันนี้เรียกว่าขาฉิ่งแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติในช่วงของเจ็ดขวบ ความอ้วนของเด็กเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะคะที่ทำให้เกิดขาโก่งเพราะว่า หนึ่ง กระดูกกับน้ำหนักของเด็กมันไม่ไปด้วยกันนะคะมันทำให้เยื่อกระดูกบริเวณของหัวเข่าเด็กเนี่ยทำงานหนักนะคะเพราะด้วยแรงโหลดน้ำหนักของเด็กเนี่ยจะทำให้เด็กขาโก่งแล้วก็เดินมีลักษณะของไม่มั่นคงเดินแล้วมันจะเขาเรียกว่าชิปออกข้างนะคะ ปัจจุบันพ่อแม่เนี่ยชอบกระตุ้นให้ลูกนะคะรีบเดินเร็วนะคะแข่งกับเพื่อนเนี่ยลูกฉันพัฒนาเร็วกว่าอันนี้ไม่ดีควรจะเดินเร็วตามเกณฑ์นะคะก็คือเดินตามปกติก็คือประมาณหนึ่งปีถ้าเราเดินเร็วก่อนหนึ่งปีเนี่ยกระดูกกับกล้ามเนื้อของเด็กยังไม่พร้อมที่จะเดินนะคะพวกนี้ก็จะอาจจะทำให้เกิดภาวะขาโก่งได้ การรักษาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรักษาตามสาเหตุและต้องแบ่งก่อนว่าเป็นขาโก่งแบบธรรมชาติหรือเป็นขาโก่งแบบเป็นโรคถ้าขาโก่งธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องรักษาหลังจากสองปีหายได้เองแต่ถ้ารักษาโก่งแบบเป็นโรคนะคะหรือผิดปกติเนี่ยพวกนี้รักษาตามสาเหตุข้างต้นที่หมอกล่าวไปห้าข้อนั้นนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าขาดวิตามินดีเด็กคนนี้ชอบกินแต่นมโดยที่ไม่ได้กินอาหารเสริมอื่นเลยแดดก็ไม่ออกพวกนี้เราก็ต้องเสริมวิตามินดีเจาะเลือดดูเสริมวิตามินดีแคลเซียมให้น้องกินไปส่วนถ้าเป็นความผิดปกติของเนื้อเยื่อบริเวณหัวเข่าที่ผิดปกติพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่เครื่องดามหัวเข่าได้นะคะแต่เมืองไทยเนี่ยมันร้อนบางทีพ่อแม่เด็กอาจจะทนไม่ไหวอาจจะจบด้วยผ่าตัดที่บริเวณของขาเพื่อปรับแนวมุมขาต่อไปค่ะ ความเชื่อที่บางคนเชื่อกันนะคะว่าบางทีลูกใส่ผ้าอ้อมเนี่ยทำให้ขาโก่งไหมไม่ใช่นะคะเป็นความเชื่อที่ผิดเนื่องจากว่าผ้าอ้อมเนี่ยเราอาจจะใส่ตอนเด็กเล็กถูกไหมคะแล้วเด็กเล็กเนี่ยมันก็งอเข่าอยู่แล้วงอขาอยู่แล้วพวกนี้มันก็อาจจะทำให้สังเกตเห็นว่าขามันโก่งได้ซึ่งแต่ผ้าอ้อมไม่ได้ทำให้ขาโก่งนะคะอันที่สองก็คืออุ้มลูกเข้าซีเอลเนี่ยทำให้ขาโก่งไหมอันนี้ก็ไม่โก่งอยู่ดีนะคะเพราะว่ามันเข้าเอวเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขานะคะไม่ได้ลงน้ำหนักไอ้พวกนี้ก็ไม่โก่งอันที่สามอันนี้หมออยากฝากไว้นะคะเรื่องการดัดขาเนี่ยอย่าทำเด็ดขาดนะคะเพราะการดัดขาเนี่ยมีความเชื่อว่าสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบอกว่าดัดขาแล้วหายเด็กคนนั้นอาจจะเป็นโก่งแบบธรรมชาติได้หายของมันอยู่แล้วอันตรายก็คือถ้าเด็กคนนั้นเป็นโก่งแบบเป็นโรคเราไปดัดขาเนี่ยกระดูกหัวเข่าอาจจะหักได้หรืออาจจะทำให้เด็กคนนั้นรักษาล่าช้าแทนที่จะแค่แบบใส่ดามขาเฉยๆอาจจะต้องจบด้วยการผ่าตัดตอนโตก็อาจจะทำให้ผิดรูปไป สิ่งที่คุณหมออยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็คือภาวะขาโก่งในเด็กเนี่ยเป็นภาวะที่พบบ่อยนะคะสามารถพบได้ทั้งในเด็กแรกเกิดจนถึงสองปีหลังจากสองปีเนี่ยถ้ายังพบมีภาวะขาโก่งอยู่แนะนำให้มาพบแพทย์ระวังไม่ให้เด็กอ้วนจนเกินไปนะคะเวลาลูกร้องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อย่าพยายามเอาอาหารให้ลูกกินเราจะต้องมีวิธีการเลี้ยงดูให้เหมาะสมเรื่องกระตุ้นการเดินเนี่ยหมอไม่แนะนำอย่างมากนะคะยิ่งการใช้รถเข็นเดินเร็วเช่น baby walker เนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เด็กเนี่ยพลัดตกหกล้มได้นะคะเด็กจะใช้ปลายเท้าในการกวักเดินนะคะพวกนี้ทำให้เด็กมีภาวะเดินเขย่งในอนาคตค่ะ ในเรื่องของการเดินเนี่ยที่ดีที่สุดคือหลังจากหนึ่งปีเป็นต้นไป แต่ถามว่าเด็กที่เดินมั่นคงก็คือหนึ่งปีหกเดือน บางคนเนี่ยอาจจะเดินปีหกเดือน ปีแปดเดือน อันนี้ก็ถือว่าไม่ช้า สองปีไม่เดินเนี่ยไม่ใช่ละ ประมาณหนึ่งปีไปอ่ะเด็กจะต้องเริ่มยืนตั้งไข่ แต่ถ้าสมมติว่าเด็กเนี่ยแปดเดือนเดินเนี่ยก็จะมีภาวะขาโก่งตามมาในอนาคตแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเดินเร็วแปดเดือนเนี่ยสำหรับตัวหมอนะคะ ก็คือไม่อยากจะให้แบบไปเปรียบเทียบกับลูกของเพื่อนหรือคนอื่นนะคะ ไม่ควรจะมีการแข่งขันในเรื่องพัฒนาการ อยากจะให้พัฒนาการเด็กเนี่ยเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ควรเดินประมาณสักหนึ่งปีเป็นต้นไป ถ้าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลัวว่าลูกอ่ะเดินช้า สามารถมาพบแพทย์ได้ค่ะ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เด็กมันเริ่มเดินเร็วเนี่ยเนื่องจากพ่อแม่ทั้งนั้นนะคะ เช่นให้ลูกอ่ะตั้งตัวยืน จับตัวยืน มันเป็นพัฒนาการค่ะ พอเด็กเนี่ยยืนเร็วยืนเร็วก็ต้องเดินเร็วอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าพอเริ่มเกาะยืนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะให้ลูกเรานั่งลง เพื่อไม่ให้มันพัฒนาเร็วเกินไป และไม่ต้องไปจับพยุงเดินหัดเดินพร้อมกันอย่างเงี้ย คือไม่ต้องไปกระตุ้น อันนี้มีความสำคัญอย่างมาก ส่วนใหญ่เด็กเดินเร็วเนี่ยก็เกิดจากพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ที่แบบจับกลัวลูกอ่ะพัฒนาการช้า ก็จับลูกตั้งตัวเร็ว ยิ่งพ่อแม่ใหม่ๆ มือใหม่เงี้ย เพื่อนท้องพร้อมๆกัน ลูกอายุใกล้ๆกันเงี้ยค่ะ ก็จะจับลูกมาแข่งกัน ลูกฉันเดินได้ก่อนแล้วนะ ซึ่งไม่ดีนะคะ ก็ควรจะเป็นไปตามวัยจะดีกว่า ก็เรื่องของการดัดขาเนี่ยห้ามดัดเด็ดขาดค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะทำให้เกิดขาหักได้นะคะ ถ้าเป็นภาวะที่เป็นขาโก่งแบบผิดปกติหรือเป็นโรคเนี่ย มันจะทำให้เด็กเนี่ยเสียโอกาสที่จะรักษาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเลยวัยไปแล้ว สามขวบเนี่ยจะต้องผ่าตัดละใช่ไหมคะ แต่เลยวัยผ่าตัดไปละ พวกนี้มันจะต้องผ่าแบบอย่างอื่น ซึ่งอันตรายกว่าตอนที่ผ่าตอนเล็ก จะทำให้เด็กเสียโอกาส ทำให้มีภาวะแทรกซ้อนในอนาคตต่อมาค่ะ อย่างนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ถ้ามีความกังวลไม่สบายใจก็แนะนำพบแพทย์นะคะ ก็ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่าจากข้อสังเกตที่หมอพูดไปข้างต้นนะคะ ว่าดูที่อายุก่อนนะคะ หนึ่ง ดูอายุดูลูกเป็นขากี่ข้างนะคะ มีน้ำหนักตัวอ้วนไหมนะคะ เดินเร็วหรือเปล่า ถ้ามีทั้งหมด สี่ ข้อนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจ หมอก็แนะนำพบแพทย์นะคะ ให้แพทย์เฉพาะทางเขาช่วยดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าลูกเราเนี่ยเป็นขาโก่งชนิดไหนนะคะ เป็นแบบธรรมชาติหรือเป็นแบบผิดรูป